นะครับ เพราะนั้นนะครับต่อไปนี้นะครับต้นไม้นะครับก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยพวกเราโครงการที่เราเห็นกันอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ซึ่งก่อประโยชน์ให้กับเรา
คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของสังคมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมนี้
นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดกิจกรรมปลูกป่าชายเลน Fly Green Forest นะครับ Mangrove อย่างเป็นทางการก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้มีความสุขกับกิจกรรมในวันนี้ และร่วมสร้างความเข้มแข็งความยั่งยืนความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับประเทศของเราแล้วก็โลกของเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชัยพัฒนานะครับในการเดินหน้าสานต่อแต่เป็นปอดที่สำคัญสำหรับชาวสงขลา ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะปลูกป่าชายเลน ไม่ใช่เฉพาะป่าชายเลนก็ได้เป็นแหล่งของ ที่ใช้ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์สายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์ค่ะ
พัฒนาร่วมกับบริษัทไทยเวียตเจ็ทแอร์ Joint Stock หรือในนามสายการบินเวียตเจ็ทแอร์ เรียนคุณพิทยา จันเสนะรองผู้ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณคุณ
ในฐานะที่พวกเราเนี่ยประกอบการธุรกิจสายการบินส่งผลต่อชั้นบรรยากาศก่อให้เกิดผลกระทบด้วย
ยังอยากเล่นน้ำไหม
ก็จะเป็น
สื่อต้องเอาสื่อต้องอยู่แค่ตรงนี้เอา
เอาเลยคุม เราจะไปจับไปกินลาว
ใช้เวลาตั้ง3 เดือน
เรา3 เดือนเหรอ เราเลยแต่จะไม่ได้เหรอ
นี่แต่ว่าเอาต่อเช้ากันในนี่ในตั้งนี่
พร้อมยังคะ
จับตัวปูหรือจับ เทเลยครับ
เอาเลย
จับตัวปูครับเดี๋ยวจะมีปัญหา
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ ลงไปแล้วพุ่งไปเราไปจับต่อ ตัวนั้นตายไหมนั้น ลงไปแล้ว
ไม่ได้น้ำอยู่นิดนึงเดี๋ยวก็ฟื้น
ว่ายน้ำเป็นอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เห็นปูดำเมื่อกี้ ปูดำไปก่อนแล้ว ต้องมาอีกรอบนึงบอกพี่เขานะแล้วลำปางปีนี้เชียงใหม่ เอาให้น้องเขาปล่อยลูกปูด้วยไหมอ่ะ อำเภออีกครับ มีอีกไหมมีใครจะไปอีกบ้างลำนี้ มีแอร์ครับมีแอร์ลำนี้ไปเย็นไปเลยครับนาย มีแอร์ติดไปด้วย วัวเรือ
ไม่ปลูกชายเลนบ้านเราก็มี
ครับ ใช่ วัวเรือถอย
ก็เดี๋ยวให้เรือวิ่งก็ได้ ได้ภาพให้ติดที่กลางร่มด้วย
มือไม่จับ
ว่าง
โยนไปก็ได้โยนไปก็ได้